ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรของเรานะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานแสงสีเสียงสื่อผสมงานสมโภชหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 193 ปีบูชา 101 ปีหลวงพ่อเงินเทิดไทยองค์ราชันค่ะ
ค่ะดิฉันนางพรประเสริฐนามนา ปฏิบัติงานเจ้าที่ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลโพทะเลได้รับมอบหมายจากท่านผอ.พนมปทุมสูตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพทะเลได้มาทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสมโภชวัดหลวงพ่อเงินบางคลานกำเนิด 193 ปีวัดหลวงพ่อเงินบางคลานบูชา 101 ปีหลวงพ่อเงินเทิดไทยองค์ราชันระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 ธันวาคม 2563 ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันวันนี้นะคะรับหน้าที่โดยนะคะ สายสุนีปีลานนท์ค่ะนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการเทศบาลตำบลโพทะเลโดยได้รับมอบหมายจากท่านนายกกิติศักดิ์ดวงปัญญาสว่างนายกเทศมนตรีตำบลโพทะเลได้มอบหมายให้นะคะดิฉันมาทำหน้าที่พิธีกรอันทรงเกียรติในวันนี้ซึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญตรงที่ว่าประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของพี่น้องชาวบางคลานแล้วก็ชาวจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติค่ะ
ค่ะสำหรับองค์ประธานจัดงานพระครูพิสุทธิวรากรรักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อเงินค่ะและได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะทั้งส่วนราชการประกอบด้วยอำเภอโพทะเลเทศบาลตำบลโพทะเลสถานีตำรวจภูธรโพทะเลรพ.สต.บางคลานและตำบลท่านั่งรวมถึงวิทยาลัยชุมชนพิจิตรคณะครูโรงเรียนต่างๆนะคะและยังรวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนอสม.และพี่น้องชาวตำบลบางคลานทุกท่านนะคะเราร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพื่อให้การจัดงานนะคะ ให้กับหลวงพ่อเงินนะคะที่พวกเรา สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวในใจของเรามาอย่างยาวนานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะคนละไม้คนละมือนะคะรวมเป็นงานอันยิ่งใหญ่นะคะเทิดไทยองค์ราชันในวันนี้นะคะค่ะในช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์เพจนะคะเนื่องจากว่าเรามีการไลฟ์สดนะคะก็ขอเชิญมากดไลค์และก็กดแชร์นะคะในเพจหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลาน 193 ปีนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดพิจิตรเรานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดอื่นๆ ได้ชมนะคะ งานครั้งประวัติศาสตร์อันสำคัญของหลวงพ่อเงินพุทธโชติของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ตลอด 10 วัน 10 คืนของการจัดงานนะคะ ชมมหรสพสมโภชฟรี เรียกว่าเที่ยวฟรีชมฟรีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปิดทองไหว้พระเสริมบุญบารมีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล บูชาวัตถุหลวงพ่อเงินนะคะ รวมไปถึงคาราวานสินค้านะคะน้องนี
ใช่ค่ะ
ทั้งอุปโภคบริโภคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านนะคะก็มีให้เลือกกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ในงานของเรานะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ เชิญชวนทุกท่านที่จะได้มาเที่ยวชมงานวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ งานเราจะมีจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ ยังเหลือเวลาที่ทุกท่านจะได้มาเที่ยวงานที่วัดหิรัญญารามของเรานะคะค่ะตลอดในเรื่องของการจัดงานตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีการ ตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการอะไรคะน้องนี
ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็ตามวิถีชีวิตใหม่นะคะในแบบยุค New Normal นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้นะคะ ก็ได้ให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ และที่สำคัญก็ยังจะต้องสแกนไทยชนะด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกท่าน และก็ที่สำคัญเว้นระยะห่างทางสังคมสักนิด Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะนะคะสำหรับไฮไลท์ของงานของเรานะคะจะมีในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงพ่อเงิน เทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลานของเรานะคะ ย้อนไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมค่ะน้องนีเราก็เป็นการแสดงแสงสีเสียงที่เกี่ยวกับประวัติเมืองนครชัยบวรนะคะกำเนิดเด็กชายเงินแล้วก็สู่สามเณรเงิน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่แล้วค่ะก็จะเป็นเรื่องราวประวัตินะคะของพระเงินพุทธโชติค่ะ และวันนี้นะคะก็จะเป็นการรวมเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 3 วันที่ 6 และวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้เรียงร้อยเรื่องราวนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันไม่ว่าจะนั่งรับชมอยู่ที่บริเวณงานของเราตรงนี้เวทีการแสดงตรงนี้รวมถึงท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ น้องนีบอกเรื่องเพจของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ จะได้ชมได้กันอย่างต่อเนื่องก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่เพจหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 193 ปีค่ะ วันนี้นะคะนอกจากเราจะมีงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของพี่น้องชาวบางคลานแล้วเนี่ยเราลองมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ อนุรักษ์แม่น้ำพิจิตรเก่า ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มี สายทอดยาวตั้งแต่บางคลานถึงจังหวัดพิจิตรเป็นแม่น้ำที่ทรงคุณค่าและมีประวัติศาสตร์นะคะ ที่ให้ลูกหลานนะคะได้ช่วยกันอนุรักษ์นะคะ แม่น้ำพิจิตรเก่าของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าใสค่ะ
ค่ะ
ตลอดทั้งปีเนี่ยก็คือจะใสต่อเนื่องนะคะ ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องนะคะ ชาวบางคลานนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ น้ำดีดินดีนะคะ ก็หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ และก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ นอกจากที่นี่จะมีนะคะ แม่น้ำพิจิตรเก่าที่ใสไหลเย็นแล้ว พื้นที่การเกษตรที่นี่ก็ดีเยี่ยมด้วยเช่นกัน เพราะว่าดิฉันเคยมากราบนมัสการหลวงพ่อเงิน และเคยได้มีโอกาสแวะเวียนเยี่ยมร้านค้าเกษตรพื้นบ้านมะม่วงที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีหม่อนมันเบอรี่ที่นี่ก็หวานกรอบอร่อยมาก เพราะว่าน้ำดีดินดีก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะคะ จังหวัดใจใกล้เคียงกับเราได้ทราบว่าที่ถิ่นบางคลานของเราเนี่ยไม่เพียงแต่ที่มีหลวงพ่อเงินอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ผลไม้ที่นี่ก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านของเราตรงนี้ตำบลบางคลานก็ไม่น้อยหน้าค่ะที่อื่นอย่างแน่นอนนะคะค่ะแล้วช่วงนี้นะคะน้องดีเราคงจะได้ขออนุญาตที่จะนำสู่พิธีการนะคะเปิดการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมตำนานหลวงพ่อเงินเทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลาน
ค่ะ
วันที่ 9 ธันวาคม 2563 ค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตกราบเรียนนะคะนายสุพจน์รัตนรุ่งเรืองนะคะ รักษาราชการแทนนายอำเภอโพธิ์ทะเลนะคะ ขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านประธานในพิธีให้เกียรติรับฟังคำกล่าวรายงานพร้อมกล่าวเปิดการแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงพ่อเงินเทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรังสรรค์ตันเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร การจัดงานแสดงแสงสีเสียง ประวัติและจริยวัตรหลวงพ่อเงินในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานสมโภช วัดหลวงพ่อเงินบางคลาน กำเนิด 193 ปี วัดหลวงพ่อเงินบางคลานบูชา 101 ปี หลวงพ่อเงินเทิดไท้องค์ราชัน โดยคณะกรรมการมีความคิดเห็นตรงกันว่าเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ของสายน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำพิจิตร ซึ่งถือว่า แม่น้ำที่สร้างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่ควบคู่กันไป เพื่อให้ผู้ชมได้รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น โดยอาศัยแม่น้ำพิจิตรสายนี้เช่นเมืองนครชัยบวรเมื่อปีพ.ศ. 1400 เมืองสะหลวงเมื่อปีพ.ศ. 1601 ต้นกำเนิดเมืองพิจิตรและประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติพระอริยสงฆ์ผู้สร้างวัดวังตะโกหรือที่เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลาน ในปัจจุบันเรียกเป็นทางการว่าวัดหิรัญญารามวัดวังตะโก ซึ่งในอดีตการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันของหลวงพ่อเงิน จะใช้แม่น้ำพิจิตรในการออกบิณฑบาต และการสร้างสรรค์ความเจริญให้กับวัดหิรัญญารามวังตะโกแห่งนี้ และในส่วนของชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการพัฒนาให้ควบคู่กันไปคือ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางคลาน โดยการนำของท่านกำนันสมปองพรธดาวิทย์ ในส่วนของเทศบาลตำบลบางคลานโดยการนำของนางสาวณัฐิมาพรธดาวิทย์นายกเทศมนตรีตำบลบางคลาน ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อการท่องเที่ยว ในชื่อตลาดน้ำวัดบางคลาน ซึ่งปัจจุบันได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประมาณ 9 ล้านบาทเศษ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ณบริเวณที่ทำการแสดงแสงสีเสียงในวันนี้ และยังดำเนินการของบประมาณเพิ่มเติม เพื่อให้โครงการมีความสมบูรณ์รองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้กรุณาเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงินขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการท่านพระครูพิสุทธิวรากร ผู้รักษาราชการแทนเจ้าอาวาสวัดหิรัญญาราม เรียนท่านรักษาราชการแทนนายอำเภอโพธิ์ทะเล ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางคลาน ท่านกำนันตำบลบางคลาน นะครับ ท่านคณะกรรมการจัดงานในวันนี้รวมถึงพี่น้องชาวตำบลบางคลานที่รักทุกๆท่านครับ ผมนะครับ นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานที่สำคัญยิ่งนะครับ เป็นงาน แสงสีเสียง ประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงิน วัดหิรัญญารามนะครับ หลายท่านนะครับที่เป็นบุคคลที่อื่นอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าบอกว่าวัดบางคลานนะครับ หรือวัด บางคลานหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ จะรู้จักกันทั่วประเทศนะครับ เป็นวัดที่ถือได้ว่า เป็นวัดเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของจังหวัดพิจิตร เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ มีผู้คนหลั่งไหลกันมากราบหลวงพ่อเงินนะครับ มาสักการะท่านอยู่เนืองๆ โดยมีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาลครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ท่านสร้างและท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับ ตามประวัติการสร้างวัดนี่เกี่ยวเนื่องกับบารมีและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเงินเป็นจำนวนมากครับ นอกจากนี้หลวงพ่อเงินเองก็เป็นที่กล่าวขานล่ำลือกันว่านอกจากท่านที่จะเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ของพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านยังเป็นผู้ที่มีคุณพิเศษ ทางด้านวิชาอาคมไสยเวท มีเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีในระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ แม้กระทั่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ยังทรงมานะบากบั่น ฝากพระองค์เป็นศิษย์เพื่อศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเงิน ของเรานะครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวและได้เรียนให้พี่น้องชาวตำบลบางคลานได้ทราบ ก็จะแสดงให้เห็นว่า วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานของเรา เป็นวัดที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่ผู้คนส่วนใหญ่ทั่วประเทศ อยากมาเที่ยว อยากมากราบไหว้หลวงพ่อเงิน อยากมาบูชาหลวงพ่อเงิน เพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นะครับสำหรับงานในวันนี้ก็เป็นการเริ่มมิติใหม่ในการจัดแสดงแสงสีเสียงครับ ซึ่งจะทำให้พี่น้องชาวตำบลบางคลานและพี่น้องตำบลใกล้เคียง หรืออำเภอใกล้เคียง ได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดบางคลาน ประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงินที่ถูกต้องนะครับมากยิ่งขึ้น จะทำให้พวกเราชาวตำบลบางคลาน มีความภาคภูมิใจ ว่า ครั้งหนึ่งที่เราเกิดในตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเล เรานี่เองที่เป็นลูกหลานของหลวงพ่อเงิน และขอให้พวกเราทุกคนแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา เคารพและศรัทธาต่อหลวงพ่อเงิน โดยการช่วยกันทำนุบำรุงพัฒนา ศาสนาและวัดบางคลานในทุกๆด้าน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในโอกาสที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในกิจกรรมในวันนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออาราธนาอำนาจบารมีของหลวงพ่อเงิน ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้คณะกรรมการจัดงาน พี่น้องชาวตำบลบางคลานทุกท่าน รวมถึงผู้ที่มาเที่ยวงานในวันนี้ หรือมาร่วมทำบุญในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จดังความประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลละเลิกแล้ว ผมขอเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงประวัติและจริยวัตรหลวงพ่อเงิน ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ให้เกียรติจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านรังสรรค์ตันเจริญ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เรียนเชิญท่านนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้สู่นะคะ บาลานพิธีที่แพด้านล่างนะคะ